สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมาเล่าอะไรให้ฟังเป็นแนวทางเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะเป็นสิ่งที่เราเตือนใจ จะบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งที่จะพูดนี้นะคะอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเคยเจอหรืออาจจะเป็นสิ่งที่มันสะกิดใจของพวกคุณนะคะในคนที่เคยเดทแรกแล้วมีปัญหานะคะก็ลองเอามาฟังเป็นเรื่องราวที่จะทำให้ตัวเองได้คิดในเดทครั้งหน้านะคะ อันนี้หนิงอยากจะบอกว่าหลายคนที่มีปัญหาแบบเดียวกันคอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือคนที่มีไอเดียดีๆก็คอมเมนต์ด้านล่างในการได้ช่วยเหลือกันนะคะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนิงอยากจะบอกสิ่งตรงนี้เราไม่ได้เป็นการซ้ำเติมอะไรกันทั้งนั้นนะคะแต่เราเป็นการเอามาเตือนแล้วเจ้าของเรื่องเขาก็อนุญาตแล้วก็แนะนำว่าพี่หนิงลองเอาอันนี้มาลองพูดให้กับสาวๆบ้านเราฟังสิเพราะว่าจะได้ให้เขาเนี่ยคิดแล้วก็ระวังตัวมากขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้หลายๆคนกำลังจะมีเดทแรกกำลังจะมีเดทกับหนุ่มฝรั่งเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปในประเทศไทยมากมายเพราะบ้านเราอากาศกำลังดีนะคะอากาศกำลังอุ่นกำลังร้อนดีแต่ต่างประเทศเนี่ยกำลังหนาวยิ่งอย่างที่เป็นอเมริกาที่นิวยอร์กที่หนิงอยู่นะคะตอนนี้หนาวนะคะก็หลายๆคนก็จะได้เดินทางไปเที่ยวไปเจอกันไปเจอหนุ่มสาวๆได้ตามสานฝันในสิ่งที่ต้องการเรื่องนี้ขึ้นหัวข้อที่ผ่านมาทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าหนิงขึ้นหัวข้อไว้ยังไงนะคะเดทกับหนุ่มกับฝรั่งครั้งแรกเลยนะแล้วท้องพอฝรั่งกลับไปแล้วน้องท้องนะคะน้องท้องน้องก็บอกฝรั่งฝรั่งก็โอเคโน่นนี่นั่นคุยกันดูแลเป็นลูกนะคะอยู่ด้วยกันแต่ทุกครั้งทุกเดือนนะคะที่น้องเนี่ยอยู่ไทยหลังจากที่รู้ว่าท้องฝรั่งไม่ไปหาอีกเลยไม่ไปไทยอีกเลยนะคะไม่ไปเลยแต่ฝรั่งส่งเงินให้ทุกเดือนเยอะไหมก็ไม่ถึงขนาดว่าเยอะแล้วก็ไม่ขนาดว่าเยอะเกินหรือว่าไม่เยอะก็พอใช้ก็ส่งให้นะคะพอใช้แต่มันเหมือนกับมันบอกว่าพอจนแบบว่าไม่ต้องทำอะไรไหมมันก็ไม่ใช่นะคะก็ยังต้องทำอยู่แต่ก็ได้เงินส่วนนั้นมานะคะจนคลอดวันที่คลอดคิดว่าฝรั่งจะมาฝรั่งก็ไม่มาแต่ฝรั่งส่งเงินมาให้ส่งของขวัญมาให้แล้วตอนนี้ใบเกิดลูกนะคะก็ไม่ได้ใช้ชื่อฝรั่งเป็นพ่อก็ใช้ชื่อคุณตาเป็นพ่อเป็นคนไทยเด็กตอนนี้7 ขวบแล้ว เด็กพูดอะไร เด็กพูดภาษาไทยค่ะ เด็กพูดภาษาไทย ภาษาอีสานบ้านเราเลย เด็กไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะคุณแม่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษสารพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ น้องบอก ทีนี้น้องก็เลยเป็นคนอีสาน 100%เป็นคนไทย 100%นะคะ เพียงแต่ว่ามีหน้าตาเหมือนฝรั่งแค่นั้นเอง เวลาน้องไปโรงเรียนนะคะ น้องก็จะโดนเพื่อนล้อนิดหน่อย บอกว่าเออพ่อไปไหนล่ะลูกฝรั่งโน่นนี่นั่นอะไรเด็กอะเนาะซึ่งน้องก็บอกว่าบางทีลูกกลับมาก็ร้องไห้ เราก็ต้องปลอบใจลูกนะคะ แล้วก็เคยเล่าให้สามีที่อยู่ต่างประเทศฟัง สามีเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาก็ไม่ได้พูดอะไร แต่เขาก็ส่งเงินมาให้เหมือนเดิมทุกเดือนทุกเดือน จนป่านนี้ตั้งแต่เดทแรกยันทุกวันนี้ ฝรั่งก็ไม่เคยมาหาอีกเลย วิดีโอคอลไหมล่ะ ก็ทำบ้างเป็นบางครั้งแต่ไม่ได้ ลูกเห็นหน้าพ่อไหมก็ทำก็เห็น แต่มันไม่ได้มีความเป็นสัมผัส ความเป็นตัวตน ความเป็นใช่ถูกปะคะมันไม่ได้มีการแสดงแบบความรักความห่วงใยหรือดูแลเหมือนกับที่พ่อแม่คนอื่นเคยทำมีพ่อเห็นรูปเห็นหน้าเคลื่อนไหวแต่ไม่เคยได้กอดได้สัมผัสถูกปะคะนั่นมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ผูกพันสำหรับเด็กๆมันก็ไม่ได้สนใจบางทีเห็นแม่โทรคุยเด็กมันมาเรียกเด็กมาเด็กก็มาแต่เด็กก็ไม่รู้เรื่องว่าพ่อพูดอะไรเพราะเด็กไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษถูกปะเด็กมันก็หนีมันก็ไปเที่ยวของมัน พ่อเขาไม่ได้สนใจเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าลูกพูดอะไร นั่นคือความมันเกิดขึ้นนะคะนี่อยากจะบอกว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่การถ้าคุณจะออกไปเดทถ้าคุณยังไม่แน่ใจนะคะหนิงแนะนำนะคะแนะนำเลยนะคะว่าคุณจะต้องป้องกันตัวเองมากๆนะคะสิ่งไหนบางทีอย่างเหมือนที่เราคนไทยเราก็รู้กันถ้าเรารักสนุกเนี่ยนะคะเรารักสนุกอะโอกาสที่มันจะตามมาสิ่งที่มันจะตามมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆหรือว่าเด็กที่จะเกิดมาถ้าคุณยังมีเมนอยู่นะแต่ถ้าคุณแบบว่าหมดเมนหมดประจำเดือนคุณจะทำอะไรคุณก็แล้วแต่เลยคุณเต็มที่เพราะคุณยังไงคุณไม่เป็นท้องอยู่แล้วถูกปะคะทีนี้นั่นนะคือสิ่งที่คุณควรจะระวังตัวเองนะคะมันไม่ได้เป็นการแย่สำหรับแต่ตัวคุณแต่มันแย่สำหรับอีกชีวิตหนึ่งด้วยที่จะเกิดขึ้นมาอันนี้ต้องอยากจะบอกให้คุณระวังดีๆค่ะระวังแล้วน้องคนนี้ถามว่าเขาเสียใจไหมเขาก็เสียใจนะคะเขาเสียใจไม่ใช่ว่าแค่ตัวเขาเขาเสียใจเรื่องลูกเขาด้วยว่าลูกเขาเกิดมาเหมือนมีพ่อแต่ไม่มีพ่อนึกออกไหมเขาก็สงสารลูกนะคะแต่จริงๆเขาอยากจะให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศด้วยซ้ำแต่สามีก็ไม่พูดอะไรสามีของน้องในนามนะคะไม่ได้หมายความว่าสามีที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนไม่แต่เป็นสามีแค่ในนามว่าเป็นลูกของพ่อแต่ไม่เคยได้มาทำหน้าที่นั้นเลยไม่ได้แต่งงานให้ไม่ได้ให้อะไรไม่ได้ให้มีอะไรเลยกับเด็กเลยนะคะน้องก็เคยพูดกับฝรั่งนะว่าเธอน่าจะแบบเอามาแบบเอาลูกมาทำพาสปอร์ตให้ลูกไหมมาโน่นให้นี่หน่อยลูกได้ไหมอะไรเงี้ยแค่มาทำให้ลูกไม่ใช่ไม่ต้องฉันไม่ต้องการเอาเธอหรอกโน่นนี่นะเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูดอะเอาง่ายๆเขาจะพูดว่าไงเขาไม่พูดแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ไม่มาด้วยเนาะอันนี้นี่ก็อยากจะให้ ทุกคนเอาไปเป็นแนวทาง เอาไปเป็นลองพึงคิดพิจารณานะคะ รักสนุกแต่ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราไม่ได้ว่าเราสาวบริสุทธิ์สิ่งๆนะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว การที่คุณจะเดินเข้าร้านอะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อยาคุมนะคะ ซื้อถุงยางนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายหรืออย่างไร แต่ถ้าคุณท้องขึ้นมาโดยที่เด็กไม่มีพ่อนั่นคือน่าอายกว่านะคะ อยากจะฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ติดตามให้ด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วย บ๊ายบายค่ะ